กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเตียงมาอยู่บ้านคำโนนสูงใต้พี่น้องเนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือมีทางบ้านเพิ่นแนะนำมาว่า มีครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่แหละเนาะอยู่กลางดงกลางป่านี่แหละพี่น้องเอ้ยมาปลูกกระท่อมอยู่ก็บ่มีที่อยู่อาศัยพี่น้องเรือนซานลานแป้น ก็บ่มีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็ได้มากับบ่จันมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย มาฮอดเรียบร้อยแล้วสิเข้าไปสอบถามถามไถ่เบิ่งเพิ่นเนาะ ว่าความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นมันเป็นแนวใดพี่น้องก็ได้มาอยู่นี่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเอ้ยสบายดี สบายดีดูล่ะ
สบายดีลูก
โอ้โดยเป็นจั่งใดเนาะคือได้มาพากันมาอยู่นี่อันนี้
เป็นแนวใดแล้วมันบ่มีบ่อนอยู่แล้วมาอยู่พี่แหละ
บ่มีบ่อนอยู่บ่
โอ้บ่มีเฮือนมีซานเฮือนตัวเองแล้วนะมาปลุกกระต๊อบอยู่ที่แหละ
อ๋อ
เมื่อก่อนก็ไปเฮ็ดงานขีดยมขีดยางแล้วมันบ่ได้บ่ดีแล้วมา ผัวเป็นร้อยเป็นเปี้ยเป็นนั่นนี่แหละ
อืมๆ อื
แล้วเฮ็ดงานบ่ได้แล้วพากันมาอยู่บ้านอยู่เฮือนบัดนี้
ม โดยมาอยู่เรือนก็บ่แม่นเรือนอันนี้เนาะ
<laughs>
โด
โน่ว่าบ่แม่นเฮือนกับตัวเองก็ว่าเฮือนตัวเองนี่แหละ
ย อืมแม่นๆเรือนเราอันนี้ก็เนาะอืม
เฮือนเฮานี่แหละหมู่ว่าบ่แม่นเฮือนหมู่ว่ากระต๊อบหาห้องเฮือนนี่ได้จ้ะ
โดยแม่นๆๆเอาล่ะเอาขนมนี่
ขอบใจก่อนลูก
ยึดนมมือเอาก่อนเออ
เออ
อ่ะปันกินกับเอื้อยเด้อ มาขออนุญาตหนีบไมค์หน่อย อ่ะกินกินโลดตัวนั้นล่ะ เออ อันอ่ะแกะกินแกะปันกันกินเด้อ
เบิ่งมาแกะเบิ่ง
แกะโลดแกะโลดอันเจ้าชื่อหยังเอ่ยขออนุญาตถามชื่อเด้อ
ชื่อแตน
ชื่อแตนอายุจักปีแล้ว
38 39นี่แหละ
อ๋อเป็นคนอยู่ในบ้านนี่เลยบ่ โอ
คนอยู่กับบ้านนี่แหละ
้ โดย ปัดให้หน้าตะกร้าเจ้าบ่ได้มีบ่
เอากินนะกัน
บ่ได้มีบ่อ๋อ
เอ้ย
โดยแรกๆเจ้าไปอยู่ไสซะตั้งแต่แรกๆ
ก็คือว่านี่แหละไปขีดยางไปเฮ็ดงานตั้งแต่ลูกน้อยๆไปบ่ได้บ่ดีเพียงไปแล้วมีแต่เจ็บแต่โซ่ใส่นี่แหละ
อืม
อาเมียนนะ
ผัวเป็น
อัน
ขนาดนะ
ลอย
ไปกรีดอยู่ไสเอ่ย
อยู่เหนือผู้ใดแถวปากกระดอกกระดิ่งนี่แหล้วบ้านเฮานี่แหละ
อื มโด
นางบินะบิ
ย อ๋อเว้าง่ายๆคืออันน่ะ ตั้งแต่สร้างครอบสร้างครัวมาก็ไป เลยเนาะ
โดย
ก็บ่ได้แบบอยู่บ้านเป็นตู้เป็นเตาคือหมู่คนอื่นเนาะเราก็เลยยังบ่มีเรือนมีชานบัดนี้
อืม อืม
อ๋อบัดนี้กลับลงมาก็คืออันน่ะมันบ่มีหยัง ก็ได้มาปลูกกระท่อมอยู่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ แต่อันนี้น่ะเป็นดินของเจ้าเองบ่
ดินผัว
อ๋อดินทางผัว
โดย
เพิ่นแบ่งให้แล้วบ่ดึกเป็นมูลของมัน
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นแบ่งให้แล้วเป็นส่วนไผส่วนมันแล้ว
อ๋อได้กว้างเติบบ่อันนี้น่ะ
ก็ว่าจังว่าแล้วข้อยก็ยังบ่ฮู้เหตุอัน แดดแดนนะมีแต่ผัวแต่ถามมีแต่ว่ากระขาบ่อนอ้อมหัวมานี้ผัวว่าหั่นนะ
อืม อ๋อข้ามานี่มานี่อ๋อพี่น้องเอ้ยโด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 ย
โดย ให้หน้าตะกร้าก็บ่ได้น้ำหมูเด้ค่ะ
มีแต่เป็นโคกตัวนี้เพิ่นแบ่งให้เนาะ
เออ เป็นคู่
อ๋อก็ยังได้แต่ว่าเป็นดินของผู้ทั้งผัวเพิ่นแบ่งให้พี่น้องเอ้ย
โดย
อา
ไปเหตุการณ์เหตุงานขีดยมขีดยามนี่ละผัวละเป็นลอยเป็นเปี้ยเป็นนั่นละพากันมาว่าเว้ากันว่ากันหาเห็ดกินอยู่บ้านอยู่เพื่อนเฮาดีกว่าว่ะ
อื
ว่าพื้นหายพื้นเป็นหันเป็นหนีอยู่บ้านหมู่แห้งสิลำบาก
ม แม่นแม่นแม่น
อ่านไม่นั่ง
เอาสรุป
เอาไหมล่ะ
หอย
อา บัดเจ้ามาอยู่จั่งซี้น้ำในพื้นไฟใช้อยู่ไสนี่
ไพ่กับไปคอสากน้ำเฮือนข้างๆกันนี่นะเห็นเด็ไพ่ไต่กับไพ่อันชื่อไพ่อันนี้แหละเฮ็ดงานได้ก็ได้
เอาหัวโคมเยื้องเอาบ่ อื ม
ตัดอ้อยตัดแอ้ก็พอได้แต่ชื่อพริกชื่อเกลือนี่แล้วกิน
มันบ่พอสิได้เป็นกอบเป็นกำมาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ
แม่น
จักปีเจ้าไปหั้น
โอ้ก็ตั้งแต่ลูกกกน้อยๆจนลูกใหญ่แล้วยังบ่ได้นะหมู่
อันแต่หมอนี่ยังน้อยๆบ่จักปีแล้วหมอนี่
อันนี้แหละผู้ที่สี่แหละนี่ค่ะ
ผู้ที่สี่เอาใช้อีกซะมีอีกบ่นี่ลูกเจ้าน่ะ
นี่ค่ะไปหากินหาอยู่แล้ว
ป๋อสรุปทั้งเบิดนี่ลูกจักคนน่ะนี่
ลูกหาคนละเชียแล้วผู้หนึ่งยังบ่ทันได้เฮ็ดบุญนำเว้าหลาย
ห้าคน อ๋อยังเหลือสี่ตอนนี้น่ะผู้ใหญ่อายุจักปีแล้ว
ผู้ใหญ่น่ะอายุ10ปลายปี15 16นี่แหละ
ป๋อผู้หญิงหรือผู้ชายอะนะ
ผู้ชายท่านแม่ยิ่งก็สิมีบ่อนเบานำอยู่ดอก
อา โดยบัดผู้ต่อมาอีกเด้อซะ
ผู้ใหญ่นั่นก็17 18นี่แหละ
ผู้ชายอีกบ่นั่นก็อ๋อ
ผู้หญิงมีแม่เดียวอันนี้
โอ้
อันนี้ก็ผู้น้อยอันนี้น่ะผู้กกยังว่าเสียแล้ว
โดยโดย
อายุ16ปีอ้ายกก
อ๋อพี่น้อง ลูกสี่ รวมเจ้าแล้วก็ผัวเป็นหกบ่นี่อยู่ในนี่ได
โดย
พากันนอนอยู่ไสนี่
แน่บ่นอนห้องแล้วนี่
อ๋อ
และช่องน้อยอันตัวนี้นะคะไปนอนในแม่ตู้อยู่ในบ้าน
โอ้
แล้วนอนนำแม่นี่ละสองก็พอแน่
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ มันก็ป๊าถ้ายามฝนนี่อยู่บ่ได้เด้นี่เนาะ
<laughs>
โดยป๊า พี่น้องคล้ายๆว่าเป็นคนเร่ร่อนไปเรื่อยแบบลักษณะแบบเอื้อยแทนพี่น้องแล้วไปก็
โดย
ไปตัดอ้อยตัดมันไปเรื่อยๆเนาะไปกรีดยงกรีดยางรับไปเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่า มันก็บ่พอสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แล้วเราก็หวนกลับมา
ใส่อันนี้
บ้านบัดนี้ ก็เลยยังบ่มีหยังพี่น้องมาปลูกกระต๊อบนี่อยู่เนาะ
พอละหากับ
โอ
เอาไว้กินมื้อนี้อันนี้เอาไว้กินมื้ออื่นบ่
เราก็หากะสิหันแน่แต่ ก็บ่มีไผฮู้นำดอกว่าอันนั้นที่พี่น้องก็ได้คำ ฮู้กับหมู่ก็บ่จักแนวสิช่วยคือว่าหั่นแหละ
อันนี้เอาไว้กินมื้ออื่น
โดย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 
เขาเป็นลอยเป็นเปี้ยแล้วหาก็ลูกแข็งแรงเฮ็ดงานหนักก็ยังบ่ได้นะ
อื
มีแต่ลูกกับแม่นี่แหละไป
ม
เราก็อยู่เฮือนนึ่งข้าวถ่าให้กินท่า
โดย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  อ๋อ
แล้วเจ็บหัวเข่าเจ็บขาแล้ว
พี่น้องเอ้ย โดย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 
เดี๋ยวมันกินบ่เบิดเนี่ย
อัน เบิ่งเด้อขอโทษได้ล่ะไผนอนอยู่ในนี่
ลูกชาย
โอ้เบิ่งเนาะ
ไอ้ลูก ของลูกชายแหละ
ห้องเพิ่น พอดีเป๊ะเลยนี่เนาะว้าพี่น้องเอ้ยนอนก็นอนอยู่ในหั้นน่ะเอามุ้งกาง ขอโทษเด้อเจ้ามาอยู่นี่จักเดือนเด้
ไม่ได้เดือนหนึ่งเดือนปลายนี่แหละ
อ๋อ
มาอยู่ในวังน้ำพลหั่นนะ
ยังดีแต่พอวิทย์ยามฝนเนาะ
ยังบ่
ก็
ไม่หน่อยหน่อย
ทันได้วิทย์ซ้ำ
บ่ทันได้วิทย์ยามบ่
เดียวนะ
แหละนี่ผาเลยไม่หากระขาดวังล่มนี่แหละ
พูดละ
โอ
ตะกี้ก็น้อนน้ำผานี่แหละผานี่นะกั้งไว้
อ๋อบัดยามฝนสิเข้ามาอีกจักสิเฮ็ดแนวใดอันนี้เนาะ
นั่นแหละ พากันขึ้นหาทางอยู่เพิ่นเฮ็ดงานด้านอ้อยก็พอจะได้ซื้อพริกซื้อเกลือกินในครอบในครัวแล้วข้าวน้ำแน่แต่เนาะแบ่ง
โอ้ อื ม
ซื้อข้าวซื้อน้ำคันบ่ทันก็ซื้อข้าวกาข้าวโลกินหั่นแล้ว
จักอิหยังไปย่าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
มาบักข้าวต้มขนมลูกผู้น้อยนี่ก็ บ่ได้ว่าเอากินขนม
อ๋อ
คันบ่ให้ก็บัดแอบบัดแอวนี่แหละ
โดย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 
มาแบ่งซ้ายแบ่งขวามันบ่พอสิใช้ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อนั่นซื้อนี่หั้นแล้ว
เอาว่าให้ไอ้ลุงกับแม่กันไปเด้อ
อืม บัดไปเฮ็ดหยังเจ้าไปเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังนะเดี๋ยวนี้นะ
เอาเมียนมานอน
ช่วงนี้น่ะยังมีงานตัดอ้อย
ไอ้ลุง
อ
อันนี้
ตัดอ้อยก็ได้เทื่อละร้อย
ืม
กูที่หายไปเผากินแล้วนี่หันไปเผากิน
ละใดนี่แหละได้เทื่อละมื้อหนึ่ง 30,000
โด
โดยโดย
มา
ไม่ยัง
โดย
ก็แบ่งพริกแบ่งเกลือขนม
เอ้าก็มึงกิน
ลูก
อ๋อ
นี่แหละ
บัดเจ้าไปผู้เดียวบ่ได้ไปกับผัวบ่
ลางเทื่อก็ไปกับพ่อลางเทื่อก็ไปผู้เดียว
อ๋อ
แล้วเทื่อเราเจ็บแล้วนั่นแห้งหลายแล้วให้เราอยู่พักผ่อนอยู่เฮือน
อืมอืม
ในแข้งแล้วเจ็บขาเรานั่นแต่ที่เราเป็นรอยเป็นเปี้ยได้ซะเราหากระย่างได้เฮ็ดได้นี่
อ๋อ
เราบ่แข็งแรงเอาไปเหตุการณ์เฮ็ดงานจังได้ลงมาได้เงินพอได้แต่ปัวกันนั่นแหละ
บีบแต๊บแต๊บ
โดยโดยโดยบัดเพิ่นก็บ่แข็งแรงเนาะ อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
แตกตบแตกตบแล้วบีบนะ
ชีวิตเราก็ลำบากขัดสนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงบีบได้หรอบีบได้หรอมึง
บัดข้าวน้ำซ้ำปลาก็มีแต่ซื้อกินไปวันๆแหล้วบ่มีแล้วนี่เนาะ
ไปหาซอยที่ซอยน้องเพิ่นเอาให้ผู้ละสอบละใดไปแล้วมาโฮบกันไว้
อื ม
ชื่อก็คือว่าหั่นละหาเงินได้มื้อละ30,000มาบัดพริกบัดเกลือนี่แล้ว
เนาะ โดยโดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่เนาะเราก็พากันอยู่
พ่อก็เฒ่าแล้วก็40ปลายปีแล้วได้
อ๋อผัวเจ้าหั้นบ่
โดย
โอ้พี่น้องหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลา อืม บัดน้ำไปเอาไสนะเอื้อยนี่น่ะ
ทุ่งคุดฉางคือมันแห้งแล้วนี่ไปคอกินน้ำข้าวเจ้านี่แหละ
อ๋อขุดสร้างอยู่ป่าพู้
โดย
แล้วบัดนี้มันก็แห้งในยามแล้งนี่เนาะ อืมบ่มีฮอดน้ำสิกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดย อา
ไปคอ
มื้อนี้ก็ เนาะพี่น้อง <laughs> โอ้พากันอยู่ส่ำดอก จักสิว่าแนวใดอันนี้พี่น้องโอ้ สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย มันมื้อนี้ก็อันเป็นวันปีมงปีใหม่บ่ได้ไปสังสรรค์นำหมู่บ่บ่ได้ไปเลี้ยงไปนั่นนำหมู่บ่
โอ้ยนายบ่กล้าไปนำหมู่แล้วเพิ่นสร้างสรรค์
อืม
ถ้ามันบ่คือหมู่ไปก็คือ ตัวบัดบ่มีแนวออกนำหมู่หั้นแหล้วหมู่บัดกินม่วน้ชื่นตัวบัดม่วนอยู่แต่บัดคิดใส่ครอบครัวหั้นแหละ
โอ เฮาแต่ข้าวสิกินยังบ่มีเนาะ
อืม
โดยโดยโดย อ๋อพี่น้องเอ้ยก็บ่ติแหละ เป็นปีใหม่ของหมู่มีความสุขแต่ว่าเราก็ บ่มี เงินมีคำที่จะไปกิน เลี้ยงนำหมู่ว่าแล้วก็
เขาซื้อเมื่อให้แม่ตู้กิน
แค่สิหาเงินมาซื้อข้าวให้ลูกกินนี่ก็
อุ้ย
ยังยากได้แล้วก็พี่น้องเอ้ยโอ้ ก็ถือว่าสุดๆอยู่
ไปพอกลางเทื่อก็ไปน้ำตัดอ้อยแล้วก็ได้ไปแล้วเจ็บแห้งนั่นแห้งแล้วนั่งถ้าเมื่อย
โอ
แม่ได้บ่แข็งแรงแข้งขาแล้วหั่นแล้วเป็นรอยเป็นเปี้ยแต่ก่อนแล้วเป็นเว้ยเราคิดว่าเราสิย่างบ่ได้พุ่น
้ อื
มาก็หาหมดหาหมอปัวปิ่นปัวไปนี่แหละ
ม โดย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  เลาเป็นตั้งแต่เกิดบ่เป็นเปี้ยเป็นรอยหรือเลาหาก็เป็นบ่
เราหากะมาเป็นหว่างอายุเราเข้า30นี่แหละ
อ๋อแต่ก่อนก็แข็งแรงอยู่เนาะ
โดยแข็งแรงไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็คือเว้าแหล้วเนาะตัวบ่มีไร่มีนาเฮ็ด
อื ม
พอได้มาก็บัดซื้อเขาช่วงนั้นก็ดีบ่ทันบ่พอสิได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานลูกก็บัดน้อย
แม่นๆๆๆ โอ
แล้วมั้น มาพอลูกใหญ่แล้วบัด ก็ใหญ่ก็บ่ใหญ่หั้นละเด็กน้อยก็ส่ำเขาหั้นแหละเนาะแนวคนบ่หำบ่เรียน
อืม ใหญ่เลาก็ เพิ่นก็มันบ่ได้ไปแยกตัวไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเองเพิ่นเนาะ
ยังบ่แยกโดยยังอยู่นำพ่อนำแม่หากินนำพ่อนำแม่นะ
อ๋อ
กิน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 
โดยๆๆได้หยังจะพาลูกพาเต้ากินข้าวแลงมื้อนี้เนาะ
ยังบ่ฮู้ยังบ่มีเพิ่นยังไปหาจักเขาสิได้หยังแล้วมาสู่กินนะ
โอ้ อืมๆเพิ่นไปหาหยังเอ่ยนี่
ไปหางมหอยหากระปูนี่แหละ
อืม จักสิมีหยังอยู่บ้านเราเนาะ
โดย
โดยๆๆตอนนี้ก็ข้าวน้ำซ้ำปลากินนี่เจ้าก็เอายังมีอยู่บ่นี่
ยังเข้าในเงินนะกระสอบข้าวบนพี่น้องเพิ่นเอาให้เฮาไปรับจ้างช่วยเพิ่นหั้นแหละ
อื ม โดยๆๆพี่น้องเอ้ยก็อ๋อจะมาทันช่วงยามเกี่ยวข้าวบ่
โดย
อ๋อโดยก็ยังพอได้เพิ่นเอาให้ผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
ช่วงเกี่ยว แต่ว่าเบิดนี่พากันเว้าปรึกษากันจักสิพากันเฮ็ดแนวใดเด้ว่าไปหาเฮ็ดงานหยังเดอีก
อืม แม่นตัวซื้อข้าวกินนี่แหละสำคัญเนาะ
แม่นเลย
อย่างอื่นก็ พี่น้องเอ้ยพออยู่ก็อยู่ไปก่อนก็ยังได้อยู่แต่ว่า
บ่นะเอามือเห็ด
เงินซื้อข้าวซื้อน้ำนี่บ่ได้กินก็อยู่บ่ได้อีหลีพี่น้องเอ้ยข้าว
แม่นเลย
บัดลูกเต้ายังน้อยๆอีกเนาะ
โอ้จะบุกกว่าลูกอย่าบุก
อืมบัดอีหล่านี่อันน่ะชื่อหยังนะล่ะ
กุ้งนาวัน
กุงละวันจักปีนะเจ้าว่า
6 ปีปลายนี่แหละ 5 ปี
6 ปีหมอนี่ได้ซะหำ
มัน4 ปีปลายกี่บุญจันทร์
อ๋อกี้บุญจันทร์บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่หำ โอ้เอ้าคือมีปึ้มซะนี่
เห็นหมู่เขียนนะชื่อมาให้ลิ้นนี่แหละ
อื
จักได้
ม
ซื้อมาให้เขียนให้นั่นนี่แหละมาก็บ่เขียนบ่เป็นดอกอ่านบ่เป็น
โดย คือบ่เข้าโรงเรียนแน่ล่ะ ฮะ
บ่มีกระเป๋าบ่มีชุดนักเรียน
อื
คันแม่กับพ่อซื้อให้จังสิเข้าอ่ะ
ม โอ้ถ้ามีชุดนักเรียนนี่ล่ะสิเข้าบ่ อ๋อโดยโรงเรียนอยู่ไกลบ่อยู่บ้าน
ได้โรงเรียนก็ในบ้านนี่
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็
ตัวนะ เอื้อนลงน็อต
บ่มีชุดนักเรียนพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นมีชุดนักเรียนแล้วเพิ่นก็สิเข้าอยู่เนาะก็ เด็กน้อยก็เข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นก็อายหมู่อายพวกพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่บ่มีชุดเสื้อขาวก็โอ้ บัดผู้ใหญ่ก็บ่ได้เรียนแหละเนาะผู้ใหญ่ที่นี่
ผู้ใหญ่ก็บ่ได้เรียนเลยก็ย้อนพาไปบ่ได้อยู่นี่แล้ว
อื ม
ไปหาเหตุการณ์เหตุงานนี่แหละ จนถ้าลูกใหญ่ลูกนั่นลงมาก็มันก็กลายยามเรียนนะเขาก็บ่เรียนนะเขาจากอายเลยสิมานั่งห้องป.1
โดย แม่ นๆ โดยๆ10กว่าปีเนาะ
โดย
ป๊ออันนั้นมีไปเฮ็ดหยังแหน่ที่เจ้าไปแบบเร่ร่อนไป
เฮ็ด ขีดยมขีดยางมีงานหยังก็แม่นเฮ็ดนะเพิ่นจ้างเฮ็ดหยังก็แม่นเฮ็ดอันนั้นหั้นนะ
เฮ็ดนี่เฮ็ดจักคนน่ะลูกเฮ็ดนำได้บ่เฮ็ด
เฮ็ดได้ช่วยได้
อ๋อเพิ่นให้มื้อเท่าใดเอื้อยขอโทษเด้อ
แบบว่าขีดแล้วแบ่งกันนี่แหละ
อ๋อ
มื้อหนึ่งอัน ขายมาคันมาได้หลายก็เฮาก็แบบได้แบ่ง6-4หั้นนะ
อื
คันบัดนี้ลายยางเฮามันบัดบ่หลายบัดนี้
ม
ยางน้ำพันมาขายก็ด้ำ
โด ยๆๆ
7-8,000 เนาะ
อื
7-8,000 ก็เฒ่าแก่เพิ่นก็ได้หลายกว่าเฮา
ม โดยๆๆ
เฮาก็บ่ได้น้อยมาก็จักซื้อข้าวซื้อน้ำอีก
บัด อา
เพิ่นบ่เลี้ยงเฮาได้เฮา
ไอ้ลุงเห็ดนั่น
หากินเองก็ได้
โด
ขักนี้ไอ้ลุงเห็ดนะเนาะ
ยๆบัดนี้อันน่ะในระยะเวลาที่กรีดยางกรีดนั่นน่ะมันอันเหิงไปเติบบ่หรือกรีดได้คุมื้อบ่ไปขายได้คุมื้อบ่
ก็บ่แบบเป็นเดือนยังขาย
อื
ลางเทื่อก็15 มื้อ
ม
คันยางเฮาหลายนะ15มื้อขายเทื่อนึง
อ๋อ
ถ้าว่ายางน้อยก็เป็นเดือนยังได้ขาย
ก็บ่ได้ว่าเป็น
ก็ติดลบหัวหน้าอีกบัดนี้
อืม
มันก็บ่แม่นว่าเฮาได้คุมื้อ
บ่ได้เป็นเงินด้ำเงินเดือนเนาะ
ไอ้ลุงเห็ด
โดย
อืม มีแต่สวนยางน่ะบ่เจ้าไปอยู่หรือว่าสวนอย่างอื่นก็มีอยู่บ่
มีแต่สวนยางอย่างเดียวแต่หากคันว่าไปอยู่สวนยางแล้วมีงานอื่นให้ทางป่าก็ไปเฮ็ดแบบงานเชิงงานนั้นนะ
โอ้ อ๋อถ้าว่าเพิ่นจ้างรับจ็อบเล็กๆน้อยๆก็ไปเนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
งานเฮ็ดงานรายวันงานนั้นอันนี้นะทางป่าทางลงให้เพิ่นน่ะไป
โดยโดยโดย
ผัวบ่แข็งแรงผัวเจ็บแข้งเจ็บขาแล้วพาเราลงมาอยู่บ้านอยู่เรือน
อืมไป ก็ไปอยู่พู้นแต่กี้ก็ปลุกกระต๊อบอยู่แบบนี้บ่ หรือว่ามีหม้องอยู่หม้องเซาบ่เพิ่นให้อยู่เซา
เมื่อก่อนมันอยู่นำแม่ตู้แล้วบัดนี้แล้วออกมาอยู่ออกมาจากเพิ่น
อืมบ่อันช่วงเจ้าไปเฮ็ดงานหั้นนะ
แม่ตู้
อ๋ออัน
เบิ่นผู้กระตบให้แบบนี้แหละ
โอ
ก็บ่มีเฮือนชานใหญ่แหละ
้ โดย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 อืม
นะคะ
พาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปสวนยาง อยู่ปากกระดิ่งบ่ปากชัน
โดยแถวปากกระดิ่งแถวนี่แหละแถวน้ำทอนน้ำแท่น้นี่แหละ
โอ โดย10กว่าปีพี่น้องแต่ก็บ่มีหยังเนาะกลับมา
ไปมาบัดปัวปิ่นปัวกันเจ็บโชนี่แหละ
อยู่บ้าน บัดผัวก็เจ็บป่วยพร้อมโดยเป็นเปี้ยเป็นรอยแล้วอะพี่น้องเอ้ย
หักเราลูกไล่หันแหน่แล้วไปเหตุการณ์เหตุงานน้ำได้แล้วตัดอ้อยตัดแอกก็ได้
แต่ก่อนนั้นเราเป็นหนักเลยบ่
เออเป็นนักและคิดว่าเราสิย่างบ่ได้พุ่น
จักปีเราเป็นเฮิงเติบบ่
2 ปีปลายบ่
อ๋อ
ก็ตั้งแต่ลูกยังน้อยๆอันผู้กกยังน้อยๆซ้ำนี่
อ๋อ ก็ซั้นก็สิพอได้อยู่ดอกเนาะจักเป็นหยังพะยาโดย
บัดนี้ก็บัดเราดีแล้วเศร้าแล้วมันก็บ่แข็งแรงก็บ่คือเก่าแล้วบัดนี้
บ่คือเก่าเนาะ โด
ดีเศร้าแล้วแล้วก็บ่แข็งแรงแล้วก็ได้
ย
ไป
พี่น้องเอ้ย
ย่างไกลไปไกลเนี่ยก็เจ็บก็มึนจมเลย
เอาซะมื้อนี้ก็เฮาบ่มีหยัง มาฝากมาต้อนเด้อเด้ออันเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้เจ้า จัก100,000ไว้ให้เจ้าอันไปซื้อแนวคบแนวกินซื้อข้าวซื้อน้ำสู่ลูกเจ้ากินหั้นแหละเนาะเฮาก็ บ่ได้มีหยังมาฝากมื้อนี้พี่น้อง
ขอบขอบใจละลาย
เอาเอื้อย โดยเป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไว้อันน่ะฝากให้เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่เอื้อยเว้าซะนี่แหละ
เลย ขอให้โชคดีขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสิหันอยู่ดีมีแห้งแล้วเอื้อยก็บ่จักแน่สิเว้า <laughs> แนวบ่เคยจักเทื่อเนาะ
โดยบ่เป็นหยังโดยมีแต่อยู่ดีมีแรงหั้นแหละ
สุขสันต์ปีใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนนะเดินทางตลอดปลอดภัย
โดยสาธุ
การงานก้าวหน้า
โดยเอา อันเฮากลับก่อนเด้อสบัดนี้เด้อโดย
โดย
เอาละบ่าวกลับก่อนเด้อ
ขอบใจเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าละบ่าวจะซื้อขนมมาฝากอีก <laughs> กันพี่น้องเอ้ยเอาไม่เฮานี่ โดยเอาละบ่าวกลับก่อนเด้อเด้อค่ำแล้วโดย โอเคพี่น้องเนาะบ่เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ แล้วก็พากันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยกับลูก4คน รวมทั้งเบิดก็เป็น6คนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหนัก สุดๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ในหมู่บ้านนี่เราก็แต่ก่อนน่ะที่ไปที่มาของเราก็ ลักษณะที่แบบเอื้อยแทนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่าวลำเพลินแต่ก่อนที่ไปอยู่สวนอ้อยสวนมันแล้วก็ เร่ร่อนไปว่าซั่นนะพี่น้องเนาะเป็นคนเร่ร่อนหั้นแหละ ไปเรื่อยๆแล้วก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง บ่มีหยังเป็นของตัวเองนะพี่น้องไปเฮ็ดแล้วก็ มันก็ได้อยู่แบบเงินเดือนก็เล็กๆน้อยๆพอได้แต่ซื้อข้าวหมุนกินไปกุ้มเดือนไปวันๆหั้นนะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่พอสิได้เป็นกอบเป็นกำแบบว่ามาปลูกสร้างเรือนชานได้เนาะ แล้วก็ผัวเลาก็เจ็บป่วยพร้อมแล้วก็เป็นรอยเป็นเปี้ยเป็นรอยพร้อมพี่น้องก็บวกกันหลายอย่างอันหนึ่งอันนี้เราก็ ซึ่งก็บ่ มันลดบวกกันเลยนะพี่น้องก็บ่มีหยังไป10กว่าปี กลับมาได้แค่กระต๊อบส่ำนี้พี่น้อง โอ้ ถือว่าสุดๆอยู่นี่เนาะ ในบ้านนี่ก็ยังดีเท่าว่า อันลาวกลับมาก็ทั้งพี่น้องทั้งผัวเพิ่นน่ะ พอมีที่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ดินนี่แหละ คาฮั้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอ้อมไว้ เพิ่นแบ่งให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่แหละ พอได้ปลูกกระต๊อบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าบ่ซั้นก็แม่นแย่อยู่พี่น้องเอ้ย ลาวก็จักสิไปอยู่ไสแหละเนาะ ยังพอได้อยู่ดินของผัวนี่ก็พี่น้องเอ้ย ยังดีไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลาวก็บ่มีเงินมีคำปลูกสร้างเฮือนซานนั่นแหละพี่น้อง สิให้ดีกว่าเก่า ลูกน้อยๆ ลาวก็ยังอยู่นำบ่ได้เนาะ มันนอนจักสินอนจั่งใดพี่น้อง ลาวต้องเอาไปฝากแม่เฒ่านอนอยู่ในบ้านพู้นเนาะ แม่ของลาวหั้นแหละ มีแต่อยู่นำผู้ใหญ่สี่คนอยู่ในนี้พี่น้อง อัดกันอยู่เนาะ โอ้ ก็ถือว่ายากลำบากอยู่ชีวิตกะ เอ้า สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวไปแล้วพี่น้องเนาะ ค่อยค่ำลงแลงนี่บ่าวเตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับบ้านกลับช่องมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ปีใหม่เนาะ โชคดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง